อ่าเจิงสายลายไตนะ ครับผมอ่าเรียกว่าการกล้าลายกล้าเจิงลายนี่ก็เป็นศิลปะการทำของกลุ่มชาวไตกลุ่มหนึ่งนะผม อ่าในรัฐฉานนะเขาจะมีเวลาเขามีปอยเนี่ยเขามีการแสดงอ่าลำนกลำโตนะลำเจิงลำลาย แล้วก็ ดูการแต่งกายนะหมวกเป็นเอกลักษณ์ของเขานะผม ก็สุดยอดวัฒนธรรมของกลุ่มชาวไตนะผมเนี่ยมาโชว์กันนะไหนๆก็ไหนๆนะผม ครับผมนี่ก็คืออ่าเรียกว่าการกล้าเจิงลายนะต่อไปเป็นการกล้าลายแล้วนะ แล้วก็คือดาบนะผม สุดท้ายก็เรียกว่าแล้วก็คือดาบนะการเป็นการแสดงศิลปะป้องกันตัวอย่างหนึ่งของกลุ่มชาวไตนะผม ครับผมกล้าลาแล้วนะฮะหรือว่าลำดาบ อ่าสุดยอด อ่าการแสดงวิธีรำของกลุ่มชาวไตนะผม ครับผมการแสดงการนำดาบก็อะไรแล้วจึงรายแต่ละสำนักแต่ละครูนี่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มชาวไตนี่อาจจะมีหลายสลาหลายครูนะผม ครับผมจบไปเรียบร้อยนะฮะอ่าก็เล็กๆน้อยๆผมกล้าแล้ว ครับผมจะดูอย่างอื่นต่อนะ ครับผม ครับผมเจิงลายนะฮะเดี๋ยวจะมีลายแลวต่อนะผมเจิงลายก็คือการแสดงศิลปะการป้องกันตัวของชาวไทยนะผม